สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว Mazda CX five นะครับ ซึ่งทางลูกค้านะครับก็ได้เห็นทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ นอกจากจะออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ รุ่นใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆแล้วนะครับ เราก็ยินดีรับแก้ไขระบบเครื่องเสียงนะครับ ที่ท่านได้มีอยู่แล้วแต่มีปัญหานะครับ ก็สามารถนำรถมาให้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการตรวจสอบและวิเคราะห์ได้นะครับ วันนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นเจ้าตัว Mazda CX five นะครับซึ่งทางลูกค้าก็จะประสบปัญหานะครับในเรื่องของคุณภาพของเสียงนะครับไม่เกิดความ balance นะครับ ซึ่งนะครับเจ้าตัว Mazda CX five นะครับจะประสบปัญหามากนะครับเวลาใช้ไปสัก สี่ห้า ปีนะครับจะมีปัญหาเรื่องสัญญาณนะครับไม่มีความ balance นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับระบบเครื่องเสียงนะครับที่มากับทางเจ้าตัว Mazda นะครับ CX five คันนี้นะครับระบบเครื่องเสียงนะครับก็มาจะเป็นของ Bose นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสาเหตุอะไรนะครับที่ทำไมสัญญาณคุณภาพเสียงถึงไม่มีความ balance นะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการตรวจสอบและวิเคราะห์ และขั้นตอนในการแก้ไขเราจะแก้ไขในส่วนตรงไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับเจ้าตัว Mazda CX five คันนี้นะครับ ซึ่งระบบเครื่องเสียงนะครับก็จะเป็นของ Bose นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการตรวจสอบแล้วนะครับ สาเหตุที่นะครับการให้คุณภาพเสียงนะครับไม่มีความ balance นะครับ ด้านซ้ายจะดังมากกว่าด้านขวานะครับ เราก็ได้ทำการตรวจสอบและวิเคราะห์นะครับ สาเหตุมาจากเจ้าตัว tweeter ตัวนี้นะครับนะฮะ ครับเห็นไหม นะครับตัวนี้นะครับตัว tweeter ตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะตัวนี้ฮะตัว tweeter ตัวนี้ครับ นะครับที่มีปัญหานะครับตัว voice coil มันขาดนะครับ นะครับ รวมทั้งเจ้าตัวลำโพง center ตัวนี้นะครับนะฮะ สำหรับเจ้าตัว Mazda CX five จะมีลำโพง center มาให้นะครับสำหรับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง center นะครับปกติ นะครับสิ่งที่มีปัญหาคือเจ้าตัว tweeter นะครับทางด้านขวานะครับนะครับตัว tweeter voice coil มันขาดนะครับเพราะฉะนั้นการฟังปุ๊บมันก็จะไม่เกิดความ balance เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำการเปลี่ยนเจ้าตัว tweeter ชุดใหม่เข้าไป ซึ่งรองรับการ bandwidth ได้กว้างนะครับ เพราะในระบบ system นะครับ ของเจ้าตัว Mazda CX five คันนี้นะครับก็จะมีลำโพงตัว Mid Bass นะครับอยู่ที่ประตู แล้วก็มีตัว tweeter เป็นลำโพงสองทางนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะทำการเปลี่ยน tweeter ชุดใหม่เข้าไปนะครับ เราต้องเลือกเจ้าตัว tweeter ที่ bandwidth ค่อนข้างกว้างนะครับ เพื่อให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดี นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว Tweeter ชุดใหม่เราติดตั้งกันในรูปแบบไหนเพื่อให้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับและนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับทั้งสี่บานนะครับสี่จุดนะครับเพื่อให้ตัวลำโพง mid bass ที่มากับทาง dealer เนี่ยที่เป็นของ Bose เนี่ยทำงานได้ mid bass ที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับลดค่าพวกนะครับพวก reflection นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp รวมทั้งเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Tweeter นะครับติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติ และวิธีเสียงที่ดีนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการถอดแผงประตูมาแล้วนะครับพร้อมกับนะครับทำการถอดเจ้าตัวกลไกชุดรางกระจกออกมาแล้วครับเราก็จะเห็นโครงสร้างภายในนะครับที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะพวกนี้นะครับเพื่อลดค่าพวกนะครับพวก vibration พวกนี้นะครับเห็นไหมครับถ้าเราไม่ทำการถอดเจ้าตัวชุดรางกระจกออกมานะครับเราไม่สามารถที่จะติดตั้งแผ่น damp นะครับให้ครอบคลุมพื้นที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราก็เข้าใจกลไกนะครับของชุดรางกระจกนะครับเราก็ได้ทำการถอดออกมานะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นในการ damp ปุ๊บมันจะครอบคลุมพื้นที่ได้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp พร้อมกับเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเพื่อมาทำให้แผ่น damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในรถ Mazda CX-5 คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับหลังจากที่เราได้ทำการถอดกลไกชุดรางกระจกออกมาแล้วนะครับเห็นไหมครับเราก็สามารถติดตั้งแผ่น damp นะครับให้ครอบคลุมพื้นที่ของตัว body รถได้มากที่สุด เห็นไหมครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ยังมาทำการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงแล้วก็เพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำการประกอบชุดกลไกนะครับของรางกระจกเข้าไปแล้วก็ทำการประกอบตัวลำโพงเข้าไปนะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการประกอบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการประกอบชุดกลไกนะครับของรางกระจกนะครับในรถ Mazda CX-5 คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับทำการนะครับประกอบเจ้าตัวลำโพงไปก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะนำเจ้าตัวแผงประตูมาทำการประกอบเข้าไปนะครับและเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังกันดูนะครับว่าหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยมันให้คุณภาพเสียงและรายละเอียดได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับ เทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในรถ Mazda CX-5 คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลายท่านก็อาจจะสงสัยทำไมเราต้องมาทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับการติดตั้งแผ่น damp นะครับเพื่อลดค่าพวก vibration นะครับคือลดการสั่นกระพือของเจ้าตัว body รถ นะครับเพื่อให้ตัวลำโพง mid bass นะครับ ทำงานนะครับได้มีความแม่นยำนะครับ ได้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับ ลดพวกสัญญาณ noise นะครับตรงนี้นะครับ และนอกจากนั้นนะครับ เราก็ยังได้ทำการนะครับ เปลี่ยนเจ้าตัว tweeter นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Mazda CX-5 นะครับ จะประสบปัญหากันมากนะครับ ฟังไว้สักระยะหนึ่งนะครับนะครับ สัญญาณเสียงสองข้างจะไม่เกิดความ balance นะครับ สาเหตุก็มาจากเจ้าตัว tweeter นะครับมันขาดนะฮะ อันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของเจ้าตัว tweeter ที่มากับทาง dealer นะครับ ซึ่งจะเป็นของ Bose นะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะทำการเปลี่ยน tweeter ชุดใหม่เข้าไปนะครับ เราก็ต้องมาเลือกเจ้าตัว tweeter นะครับ ให้มี bandwidth นะครับค่อนข้างกว้างนะครับ เพราะเจ้าตัวลำโพง mid mid bass นะครับกับ tweeter นะครับทำงานต้องทำงานความถี่ได้ต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราใช้ตัว tweeter ที่มีขายในท้องตลาดนะครับ bandwidth มันจะได้แคบๆ เพราะฉะนั้นเสียงกลางมันจะจมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ทำการเลือก tweeter นะครับให้เหมาะสมกับ system นะครับของ Bose นะครับ รวมทั้งตำแหน่งในการติดตั้งนะครับแล้วก็ติดตั้งที่ตำแหน่งอยู่ที่บน dashboard นะครับพร้อมกับมีการทำเพจนะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างของเจ้าตัว tweeter นะครับ แล้วพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไปนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลงมาทำการทดสอบนะครับ ดูการทำงานของเจ้าตัว tweeter นะครับนะครับทำงานมีความกลมกลืนกับเจ้าตัวลำโพง center และดูนะครับเดี๋ยวตัว mid bass นะครับทำงานได้หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับ เดี๋ยวไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
Somewhere deep inside, something's got a hold on you, and it's pushing me aside. See it stretch on forever. I know I'm right for the first time in my life. That's why I tell you, you'd better be home soon. Stripping back the coats of lies and deception. Back.
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังเห็นไหมครับ แค่เราเปลี่ยน tweeter ชุดใหม่เข้าไปแล้วก็ damp เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ มันให้คุณภาพเสียงนะครับนะครับอัปเกรดขึ้นมาเห็นไหมครับ เก็บรายละเอียดได้ชัดเจนกว่าเจ้าตัว tweeter ที่มากับทาง dealer นะครับเยอะเลยนะครับแทบไม่น่าเชื่อนะครับ แค่เราเปลี่ยน tweeter ให้มัน match กับเจ้าตัวลำโพง center นะครับนะครับ เราก็ได้คุณภาพเสียงเห็นไหมครับ นะครับเวทีเสียงค่อนข้างกว้างครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับหวานใสนะครับ เก็บรายละเอียดได้ชัดเจน โดยเฉพาะเจ้าตัวลำโพง mid bass นะครับทำงานได้แม่นยำนะครับ ได้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับ นี่คือเทคนิคและนะฮะและขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mazda CX ไฟว์ นะครับมีปัญหานะครับว่าการถ่ายทอดคุณภาพเสียงนะครับไม่มีความ balance นะครับก็สามารถนำรถมาให้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการตรวจสอบและวิเคราะห์ได้นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปนะครับนะครับ จะมีปัญหากันมากนะครับพอเราเปลี่ยนเจ้าตัว tweeter ชุดใหม่เข้าไปปุ๊บจะมีปัญหาเรื่องหักล้างของของ phase นะครับกับเจ้าตัวลำโพง center นะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมาทำการเช็ค phase นะครับเพื่อทำการปรับ phase นะครับให้เป็น phase เดียวกันนะครับเราก็ได้รายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับนะครับที่ระดับ high-end นะครับเหมือนรถ Mazda CX ไฟว์ คันนี้นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับในรถ Mazda CX ไฟว์ คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับ ข้างหน้านะครับ ถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ